สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปแรกนี้นะคะ ก็จะมาอธิบายถึงเรื่องของลำดับ มาเล่าให้นักเรียนทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักกับคำว่าลำดับ ซึ่งในภาคเรียนนี้เราจะเรียน สองอย่างก็คือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิต ลำดับคืออะไร ลำดับก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตหรือเป็นสับเซตของจำนวนเต็มบวกในรูปเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง n นะคะอ่ะทีนี้มาขอมาขยายความในเรื่องของคำว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาขอย้อนความของคำว่าฟังก์ชันกันก่อนนะคะ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันก็คือเซตของคู่อันดับนะคะ เซตของคู่อันดับ ซึ่งในคู่อันดับนี้จะมีอย่างนี้ใช่ไหม เป็นคู่อันดับอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งตัวหน้าเราเรียกว่าโดเมน และตัวหลังเราเรียกว่า range แล้วฟังก์ชันเนี่ย ไอตัวฟังก์ชันเนี่ยต้องมีอะไรไม่ซ้ำกันคะ ฟังก์ชันต้องมีโดเมนไม่ซ้ำนะคะ ไม่ซ้ำกัน ส่วน range เป็นยังไงคะ ซ้ำกันได้ ส่วน range นะคะ ซ้ำกันได้ ซึ่งลำดับของเราเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันชนิดหนึ่ง นั่นก็คือจริงๆมันจะมาเป็นคู่อันดับ คู่อันดับ โดยที่โดเมนมันจะไม่ซ้ำ แต่ range มันจะซ้ำกัน แต่ว่าไอ้ตัวโดเมนของลำดับเนี่ย อ่ะ ลำดับนะคะ ลำดับนะคะ มันก็คือฟังก์ชัน มันก็คือฟังก์ชันที่มีคู่อันดับเป็นแบบนี้ นี่ เป็นเซตของคู่อันดับที่เป็นแบบนี้ ก็คือมันจะเริ่มต้นด้วยโดเมนตัวแรกคือหนึ่ง โดเมนตัวที่สองคือสอง โดเมนตัวที่สามคือสาม โดเมนตัวที่สี่ก็คือสี่ โดเมนตัวที่ n ก็คือ n นะคะ มันก็จะไล่เรียงไปอย่างเงี้ย ทุกๆอันเลย ทุกๆลำดับเลย ทุกๆ ทุกๆแบบเลย ทุกๆฟังก์ชันเลย เพราะฉะนั้นเขาเลยเอาฟังก์ชันชนิดนี้มาตั้งชื่อใหม่ว่าลำดับนะคะ นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนจริงบวก เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆ คือเป็นจำนวนนับ ตั้งแต่หนึ่ง นี่ไงคะ นี่ไง ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง n ลำดับมีสองชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ จะเรียกว่าสองชนิดหรืออะไร ลำดับเขาแบ่งออกเป็นสองจำพวกด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นลำดับอนันต์ แล้วก็ลำดับจำกัด ลำดับอนันต์นั้นก็จะมีโดเมนเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด หาตัวสุดท้ายไม่เจอ ไม่มีตัวสุดท้าย มันไปได้แบบ เรื่อยๆเรื่อยๆของมันเลยนะคะ ส่วนลำดับจำกัดนั้นน่ะ ก็จะเป็นจะมีโดเมนเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง n เรารู้ว่าตัวสุดท้ายน่ะเป็นตัวที่เท่าไหร่ เพราะว่าลำดับมันเป็นฟังก์ชันของคู่อันดับที่มีโดเมนเป็น หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็น สิบห้า ก็แปลว่าลำดับจำกัดตัวเนี้ยชุดเนี้ย มีตัวสุดท้ายมีจำนวนสมาชิกเท่ากับ สิบห้า ตัวนั่นเองนะคะอ่ะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างของลำดับจำกัดกัน ลำดับจำกัด ก็อย่างเช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นี่เป็นต้นก็คือหยุดอยู่แค่นี้ นะคะ หรือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบแปด นี่ก็คือหาตัวสุดท้ายเจอ หรือ อาจจะเป็น สอง n บวก สาม เมื่อนะคะ เมื่อ n เป็นสมาชิกของเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง ยี่สิบห้า อืม ก็คือเป็นลำดับจำกัด เพราะเรารู้ว่ามีจำนวนสมาชิกเท่ากับ ยี่สิบห้า ตัวนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของลำดับจำกัด อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของลำดับอนันต์นะคะ ลำดับอนันต์คือลำดับที่ไปเรื่อยๆ หาตัวสุดท้ายไม่เจอ ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ก็อย่างเช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆ หรือ สอง สี่ หก แปด สิบ ไปเรื่อยๆ หรือ สาม เก้า อะไรอ่ะ สิบสอง สิบห้า ไปเรื่อยๆ เป็น อะไรคะ สาม n แล้วก็ไปเรื่อยๆ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีจุดสามจุดนะคะ ลำดับอนันต์จะมีเอกลักษณ์คือมีจุดต่อท้ายสามจุด หรือถ้าเป็นในลักษณะของแบบนี้ก็จะเป็น สอง n ลบห้า a n เท่ากับ สอง n ลบห้า อย่างนี้ นี่ไม่ได้บอกเลยว่าจำนวนสมาชิกคือ n เป็นอะไรได้บ้าง นะคะ เป็นได้ถึงตัวสุดท้ายถึงตัวไหน เพราะฉะนั้นมันก็จะสรุปได้ว่า n น่ะสามารถเป็น ไปถึงเท่าไหร่ก็ได้ จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง เก้า หรืออาจจะเป็นถึง หนึ่งร้อย หรืออาจจะเป็นถึง หนึ่ง ล้านก็ได้ นี่คือลักษณะของอนันต์ จะเห็นความแตกต่างคือ ลำดับอนันต์นั้น เอกลักษณ์ของเขาจะมีจุดสามจุดต่อท้าย นี่จุดสามจุดต่อท้าย จุดสามจุดในทางคณิตศาสตร์มีความหมายว่าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเขาเขียนในรูปแบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่ารูปแบบพจน์ทั่วไปเนี่ย ก็คือไม่มีเงื่อนไขต่อท้าย ในขณะที่ตอนที่เป็นลำดับจำกัดนั้น จะเห็นว่ามันจะมีเงื่อนไขต่อท้ายว่า n เป็นสมาชิกของเซตเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง ยี่สิบห้า แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยสำหรับการดูลำดับจำกัด ลำดับอนันต์ อ่ะ ทีนี้เรามาดูหลักและวิธีการในการเขียนลำดับกันบ้าง เขาบอกว่าในการเขียนลำดับนั้นจะเขียนเฉพาะเรนจ์เรียงกันไป นี่ก็คือเอกลักษณ์ของคนคณิตศาสตร์นะคะ คนคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเรียนด้วยหนังสือภาษาอะไรก็ตามนะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาเอง มีภาษาของเขาเอง ซึ่งแต่มักจะเรียกว่าเป็นภาษาคณิตศาสตร์ นั่นก็คือเขาจะมีสัญลักษณ์มาแทน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือของภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษามาเลเซีย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี A ห้อยหนึ่ง ก็แปลว่าพจน์ที่หนึ่งของลำดับเหมือนกันทั่วประเทศ ทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันหมดเลย เหมือนอย่างเช่น ถ้าเขาใช้เครื่องหมายบวก เขาใช้การรวมเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย ทุกประเทศก็จะใช้สัญลักษณ์นี้เป็นเป็นสัญลักษณ์ของการรวม ไม่ว่าในแต่ละประเทศจะเรียกว่าอะไรก็ตาม อย่างเช่น ภาษาอังกฤษเรียก summation ภาษาไทยเรียกการบวกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในภาษาคณิตศาสตร์ เรียกอย่างเดียวเลย คือสัญลักษณ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเขาจัดลำดับออกมาจากฟังก์ชันโดยทั่วๆไป ซึ่งนี่นะคะ ฟังก์ชันมันมีตั้งหลายแบบของฟังก์ชัน ลำดับเป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีโดเมนเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพอไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันอันที่เท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะเริ่มต้นด้วย หนึ่ง ตามด้วย สอง มีโดเมนเริ่มต้นด้วย หนึ่ง ตามด้วย สอง ตามด้วย สาม ตามด้วย สี่ ตลอดเลย เขาก็เลยจัดมันมาเป็นหมวดหมู่เดียวกัน เรียกมันว่าลำดับ พอไปเขียนเขาก็ไม่เขียนละ ไอ้โดเมนตัวหน้าเนี่ย เขาก็ไม่เอามาเขียนแล้ว เพราะว่าเขาเรียกว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจมั้ง <laughs> นะคะ ก็ ก็เลยเอามาเฉพาะเรนจ์ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังตรงเนี้ย เอามาเขียนนะคะ อ่ะ ทีนี้นี่ก็คือในการเขียนลำดับจะเขียนเฉพาะเรนจ์เรียงกันไปนะคะ เราจะเขียนแทนลำดับจำกัดด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง ในแต่ละพจน์ อันนี้เรียกพจน์เนาะ เรียกพจน์ ในแต่ละพจน์เราจะคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำหรือคอมมาเนี่ยนะคะ คั่น คั่น เอ สาม ไปเรื่อยๆ ก็คือใส่จุดนะคะ ไปเรื่อยๆ จุดสามจุด จนถึงถ้าเป็นลำดับจำกัดต้องเขียนตัวสุดท้ายลงมาด้วยนะคะ ส่วนการเขียนแทนลำดับอนันต์นั้น ก็จะเขียน ขีดตัวแรกก็ได้นะคะ แล้วตบท้ายด้วยจุดสามจุดนะคะ อ่ะ ทีนี้อันนี้นะคะ เราจะเรียก เอ หนึ่ง เนี่ยว่าพจน์ที่หนึ่งของลำดับ เรียก เอ สอง ว่าพจน์ที่สองของลำดับ เรียก เอ สาม ว่าพจน์ที่สามของลำดับ เราไม่เรียกว่าตัวที่นะ ถึงแม้เราจะชินกับการพูดว่าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แต่พอเรื่องของลำดับปุ๊บ เราจะเรียกว่าพจน์ที่หนึ่งนะคะ พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม ส่วน เอ เอ็น อ่า เอ เอ็น เรามี เอ เอ็น ด้วย เอ เอ็น เราจะเรียกว่าพจน์ที่ n หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพจน์ทั่วไปของลำดับนะคะ นี่คือ วิธีการเขียนและวิธีการเรียก พจน์ต่างๆของลำดับนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูต่ายเอาตัวอย่างมาจากหนังสือสสวทเล่มสีแดง คือมันอาจจะเป็นเล่มเก่าแล้ว แต่ว่า มันก็ใช้ได้ดีนะคะ นี่คือหนังสือเล่มนี้ นะคะ โอ้โห โบราณมาก นี่นะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้ เป็นหลักนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น หนึ่ง สาม หก สิบ สิบห้า เห็นไหมคะ สังเกตนะว่ามันหยุดอยู่ที่ สิบห้า ไม่มีจุดจุดจุด เพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันจะเป็นลำดับจำกัดนะคะ ที่มี เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งเนี่ย เท่ากับ หนึ่ง เอ สอง เท่ากับ สาม เอ สาม เท่ากับ หก เอ สี่ เท่ากับ สิบ และ เอ ห้า เท่ากับ สิบห้า อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ปั๊บ มีจุดจุดจุด ปั๊บ ปั๊บ มี สอง เอ็น ลบหนึ่ง ปั๊บ มีจุดจุดจุดอีก แต่พอเรามาสังเกตเห็นสุดท้ายแล้วอ่ะ มันเป็นจุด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 สามจุดเนี้ย พอเห็นตัวนี้ปุ๊บ บอกได้เลยว่ามันคือลำดับอนันต์นั่นเองนะคะ ซึ่งลำดับอนันต์ชุดนี้จะมี เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ สอง เท่ากับ สาม เอ สาม เท่ากับ ห้า เอ สี่ เท่ากับ เจ็ด นะคะ ส่วน เอ ห้า ก็จะมีอยู่เสาะแทรกอยู่ในนี้ไปเรื่อยๆ แต่เราก็จะมีตัวเนี้ยเป็น เอ เอ็น นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เอ เอ็น นะคะ และมี เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง นะคะ นี่ก็คือ การรู้จักกันคร่าวๆของลำดับนะคะ ก็ ไม่ยาก ค่อยๆทำความเข้าใจ อาจจะเป็นเรื่องใหม่แต่ไม่ยากเลยนะคะ